วันนี้เดี๋ยวจะมาทดลองกระสุนนี่ครับ กระสุนเป็นไทอาร์มนะครับ115 เกน Bullet Master 115 เกนแล้วก็ NRC 124 เกน3ตัวนี้เป็น JHP นะครับ เป็น Jacket Hollow Point นะครับ แล้วก็มี2ตัวก็คือเป็น Full Metal Jacket นะครับ ลูกเพื่อการพาณิชย์แล้วก็เป็นลูกหัวอ่อน124 เกนของ NRC ที่เป็นหัวเคลือบทั้ง2ตัวเนี่ยน้ำหนักเท่ากันนะครับยิงด้วยปืนก๊อกนะครับแล้วก็กับ specimen นะครับ ทดสอบเดี๋ยวผมจะห่อด้วยกางเกงยีนนะครับ ประมาณสัก 6-7 ชั้นแล้วก็มาดูว่าเดี๋ยวจะติดเป้าไว้ก่อนนะครับ ติดเป้าไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูตอนผ่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ทดสอบยิงด้วยมือซ้ายก่อนนะครับ ยิงด้วยมือขวาครับ ระยะประมาณ5 เมตรนะครับ แล้วก็กลับมายิงด้วยมือซ้ายนะครับ โอเคครับปืนปลอดภัยพลิกมาดูข้างนี้ครับก็เพิ่งสังเกตเห็นว่า มีอันนึงอ่ะที่หลุดมาตอนนี้มีตะกั่วสีแดงหลุดมานะครับ ไม่แน่ใจว่าของลูกอะไรนะครับมีการเห็นไหมครับในมือ
เห็นค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมไปดูแสดงว่ามีอันนึงทะลุออกมานะครับ เป็นลูกกลางเดี๋ยวผมกำลังคำนวณดู ลูกแรก ไทอาร์ม115 เกณฑ์ ตัวนี้เป็น115 เกณฑ์เป็นของ Bullet น่าจะทะลุออกมานะครับผมดูนะครับไปไหน หนีไปเที่ยวแล้วครับไม่ต้องหานะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะลึกลงไปเลยทะลุครับหายไปเลยครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ มัน
ไม่มันมีตรงนี้ด้วยนะตะกี้
เหรอ
มันมุดไหม
นี่ครับเจอแล้วครับ ใช่ไหมไม่ใช่ ก็ไม่น่าหาครับรู้สึกมันจะแหวกดินอ๋อนี่ครับ
เห็นไหม
มาดูรอยแหวกดินครับมันวิ่งมาแล้วก็เนี่ยแหวกดินเป็นทางเลยครับเนี่ยเป็น
เห็นไหม เนี่ยมาถึงนี่เลยอ่ะ
ครับมาเป็นทางเลยครับถึงไหนครับประมาณนั้นเนาะ
เนี่ย
โอ้แต่ว่าน่าจะหายากแล้วแหละครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าระยะ4 เมตรเนี่ย Bullet Master เนี่ยเหลือเชื่อเลย รุนแรงมากนะครับปกติก็ไม่ขนาดนี้หรอกแต่ลูกอื่นๆก็เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคตัดช็อตแค่นี้ก่อนครับอันนี้เรามาแกะดูนะครับ
โห
ลองดูด้านในครับ ด้านในก็จะแหลกนะครับ ตัวที่ ไทอาร์มผมกำลังดูว่าไทอาร์มไปไหน แต่ bullet น่ะ มาดูรู bullet รู bullet ค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็เนื้อในแตกยับเยินนะครับ อันนี้ก็คือเนื้อใน bullet เนี่ยทะลุออกไปมานี่นะครับ เนี่ยตัว bullet ทะลุออกมานะครับ แต่ตัว ไทอาร์มกับ ไทอาร์มกับ NRC เนี่ยทะลุนะครับ NRC ก็ทะลุออกมา อันนี้เป็นไทอาร์ม อันนี้ Bullet ทีนี้มันไปไหนอะ เดี๋ยวผมก็หานะครับ โอเคตัดแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวหาให้ก่อน มาสรุปให้ดูนะครับ ที่ยิงไปครั้งแรกเนี่ย เป็นลูกตัวนี้ทะลุนะครับผมพูดผิดนิดนึง NRC เนี่ย มันเข้ารูที่2นะครับแล้วก็ รูเขาใหญ่มากไม่รู้จะเห็นไหมอันเนี้ยเป็นรูที่2ส่วนรูเนี้ยเป็นของBullet Master 115 เกณฑ์ NRC 124 เกณฑ์แล้วอันนี้เป็นไทอาร์มเข้าข้างบนนะครับเอาง่ายๆว่า ตะกี้ช็อตกลางเนี่ยผมพูดผิดนิดนึงตัวที่ทะลุจริงๆนะคือหัวแบบนี้ครับ มาดูครับ หัวแบบนี้นะครับที่ทะลุก็คือหัวแบบนี้ใกล้เคียงกับหัวของตัวนี้นะครับใกล้เคียงกับ Full Metal Jacket อันนี้เป็น Jacket Hollow Point ก็จริงแต่หัวมันทรงแหลมนะครับแต่ไทอาร์มเนี่ย ไม่ทะลุแต่ก็ยังหาไม่เจอแล้วก็ Bullet Master 115 อันนี้115 เกณฑ์ทั้งคู่ Bullet Master ก็ไม่ทะลุนะครับแต่ NRC เนี่ย ทะลุเพราะอะไรเพราะ NRC เนี่ยหัวทรงแหลมทรงใกล้เคียงกับ Full Metal Jacket อันนี้ Jacket Hollow Point แล้วตัวเนี้ยที่ยิงไปช็อตที่2เนี่ย ก็ทะลุและเก็บหัวกระสุนได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย อันนี้เป็นรูเข้าของเดี๋ยวนะครับ รูค่อนข้างจะเล็กอันนี้เป็นรูเข้าของตัวนี้ครับตัวนี้ครับ เนี่ย เป็นรูเข้าของFMJ แล้วก็อันนี้เป็นรูออกนะครับเนี่ยเป็นรูออก อันนี้ที่มันเยินเนี่ยมันไปชนหินชนอะไรครับเป็นหินนะครับอันนี้ก็คือตัวนี้ทะลุดีไซน์ตามหลักทฤษฎีนะครับเพราะว่าหัวแบบนี้ต้องทะลุนะครับ ส่วนหัวนี้ ทะลุเหมือนกันทะลุเพราะอะไรทะลุเพราะว่ายิงองศาผิด องศาเข้านี่ครับ องศาเข้านี่ออกนี่ไปเลยครับ แสดงว่ามันไม่โดนกะลา ก็ตัวของลูกซ้อมเนี่ยยังตัดสินไม่ได้ว่า อาจจะทะลุหรือไม่ทะลุเดี๋ยวผมจะยิงซ่อมให้นะครับแต่ว่า ไอตัวของ ไทอาร์มกับ Bullet Master เนี่ยหัวอย่างเงี้ยเขาดีไซน์ไม่ให้ทะลุอยู่แล้วมันไม่ทะลุนะครับแต่ผมหาหัวไม่เจอนะครับเพราะว่ามีรูเข้าเนี่ยรูเข้าของไทอาร์มกับของ Bullet ซ้ายขวา แต่ Bullet เนี่ยรูตรงนี้รุนแรงแต่ก็ ไม่เจอฝั่งตรงข้ามที่ออกมานะครับเจออันเดียวของ NRC นะครับก็เป็นไปตามทฤษฎีมาดูนี่ครับทฤษฎีคือลูกแบบนี้จะต้องทะลุนะครับเพราะดีไซน์ให้ทะลุ ลูกที่2ก็ทะลุลูกแรกก็ทะลุแต่2ตัวเนี้ยก็ดีไซน์ตามเขาเรียกว่าปรัชญาการดีไซน์ตัวกระสุนคือไม่ทะลุแต่เดี๋ยวผมยิงซ่อมตัวนี้ให้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคตัดช็อตนี้แค่นี้นะครับ เท้านะครับเห็นนะมาดูลูกกระสุนครับ ตอนนี้เหลืออีก2ลูกก็คือลูกซ้อม NRC 124 เกณฑ์นะครับเป็นหัวเคลือบหัวอ่อนเคลือบแล้วอันนี้เป็น FMJ Full Metal Jacket นะครับเดี๋ยวจะทดลองยิงนะครับจะบรรจุ ตอนนี้ จะลองเอาลูกซ้อมลงก่อน เอาลูกซ้อมลงไปก่อนจะยิงลูกจริงก่อนเพราะลูกจริงนะเขารุนแรง ตัวเป้าหมายเนี่ยมันจะไม่สะเทือนถ้าลูกจริงมันเข้าไปเนี่ยมันแรงแล้วมันจะทำให้นิ่งแต่ถ้าลูกซ้อมเนี่ยความเร็วต่ำเนี่ยบางทีมันทำให้เป้าหมายได้เคลื่อนที่เราอาจจะทำงานลำบากนะครับเดี๋ยวทดสอบนะครับที่เดิมนะครับก็ใช้กางเกงยีนนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ไปเลือกเอาตามตลาดนะครับก็ผมจะลองดูนะครับ ว่า มันจะยังไงนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับจะลองห่อดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไป ที่เดิมนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ วางในตำแหน่งใกล้เคียงเดิมประมาณ5 เมตรนะครับ4 เมตร5 เมตรเดี๋ยวผมมา ถ่ายตรงนั้นกัน ก็ จะใช้เทปกาวแปะนะครับ สักพักเนี่ยก็หากระสุนกันไม่เจอครับอันนี้นะอันนี้ ผมเอาลูกจริงยิงตรงนี้เลยตำแหน่งนี้เลย ลูกจริงมันต้องแรงๆนะ ส่วนลูกซ้อมเดี๋ยวอาจจะ ลูกจริงเนี่ยลูกซ้อมอาจจะตรงนี้ ใกล้ๆกันนะครับ ใกล้มากก็ไม่ดีเนาะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยว ระยะเนี่ยประมาณ5 เมตรนะครับ ก็ safe สายตานะครับ แล้วก็ตอนนี้ปืนปลอดภัยนะครับลูกแรกจะเป็นลูกจริงระยะประมาณ5 เมตรครับ ยิงด้วยมือซ้ายก่อนนะครับปลดเหลี่ยมเพชร เข้าง่ายมาก ผมจะยิงด้วยลูก ยิงด้วยลูกจริงก่อนแล้วกัน ใช่ ครับ แล้วก็ยิงด้วยลูกซ้อมนะครับ โอเคปืนปลอดภัยครับมาดูครับ เป็นอย่างที่คิดไว้เวลาเรายิงด้วยลูกซ้อมเนี่ย ถ้ายิงด้วยลูกจริงเนี่ย กระสุนมันเร็วมันจะทำให้เป้าไม่เคลื่อนที่แต่พอยิงด้วยลูกซ้อมเนี่ยเป้ามันจะพลิกกลับมานะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราประมาณสถานการณ์ได้แล้วมาดูด้านนี้ครับทะลุออกทั้งคู่ครับ ทะลุออกทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู รู้สึกไปแล้วครับเจอแล้วครับ นี่ครับ แหมโชคดีมากเลยตอนนี้เจอ อันนี้เป็นลูกจริงนะครับ มาถ่ายใกล้ถ่ายใกล้ ถ่ายใกล้เนี่ยอันนี้เป็นลูกจริงครับ หัว FMJ คือ Full Metal Jacket หลุดมาแต่แหมของเก่ามันน่าจะอยู่นะมันไปไหน ยังคาใจกับของเก่าอยู่มันกระเด็นไปไหน นะครับเพราะปกติมันจะนอนอย่างเงี้ยอันนี้นอนมาเลยครับคือทะลุแล้วนอนมานะครับออกรูนี้ครับแต่ส่วนลูกซ้อมคือเหมือนกันนะครับมันหนามาก เนี่ยครับ2แผล มีแผลหนึ่งทะลุออก โอเคนี่ครับนี่ครับเนี่ยทะลุออกเนี่ยคือลูกที่มันทะลุออกมา เป็น Full Metal Jacket ก็ตามทฤษฎีอะครับเพราะว่าลูกหัวหุ้มเนี่ยเขาต้องการให้ทะลุอยู่แล้วส่วนหัวอ่อนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่าโอเคตัดแค่นี้ก่อนครับผมครับ ก็ แหมปืนเปื้อนนะครับเนี่ยลงทุนน่าดูเลย อันนี้จะซ่อมมาดูใกล้ๆตัวนี้จะซ่อมนะครับจะเป็นลูกซ้อมเพราะว่าบางคนเนี่ยหาลูกจริงไม่ได้นะครับแล้วก็ไปสนามก็อาจจะเหลือติดกลับบ้านไว้ป้องกันตัวนะครับว่ามันเป็นยังไงผมจะซ่อมให้ดูนะครับ ดูครับอยู่ในสวยงามนะครับแหมนอนแอ้งแม้งเลยนะครับเดี๋ยวปลดเหลี่ยมเพชรให้ดูนะครับ ไปแล้วครับ จะทดสอบยิง องศาไม่ได้องศาไม่ได้ โอเค องศาไม่ได้ โอเคครับระยะประมาณ5เมตรวัดแล้วครับผมมีตลับเมตรวัดนะครับ ยิงด้วยมือซ้ายครับ มาดูลูกเข้าครับ อันนี้ปืนปลอดภัยนะครับ เป็นไปตามเป้าหมาย นะครับเข้านี่เดี๋ยวผมจะค่อยๆดูนะครับ เข้านี่ก็คือเข้าตรงนี้ ไม่ออกครับ หรือจะออกนี่อีกแล้วครับ น่าจะออกนะ นี่ออกนี่ อันนี้มันรูออกรูเก่า สับสนด้วย มันอะไรกันวะเนี่ย เห็นนะครับ น่าจะออกครับนี่ครับเจอแล้วครับมาดูครับ อันนี้คือลูกหัวอ่อนนะครับ ผมจะให้ดูค่อนข้างมีความสุขในการทดสอบเข้านี่ครับ เข้าบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ออกนี่นี่คือลูกซ้อมนะครับ ลูกซ้อมของ NRC 124 เกณฑ์ใครบอกว่าไม่มีประสิทธิภาพกางเกงยีนผมนับให้ ตอนนั้นมีประมาณ4ชั้น 5 6 7 8 ชั้นกับลูกมะพร้าวกะลาแข็งทะลุเลยนะครับ เนี่ยแล้วเราก็ได้ เราได้หัวกระสุนมาเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ดังนั้น โอเคแขนหน้ามาดีไซน์เนี่ย ใกล้เคียงกับ FMJ คือ Full Metal Jacket ดังนั้นใครบอกว่าลูกซ้อมยิงแล้วไม่เป็นอันตรายเนี่ย เข้าใจผิดอย่างร้ายแรงครับโอเคครับ